สวัสดีคนมาทุกคน เออ ไม่หรอกมาต่อจาก part ที่แล้วแหละ ไป
ใช่ครับ เรามาดูเรามาดูแบบยอดวิวของ part นี้กันนะ
เฮ้ย แต่ part แรกกูยอดอยู่ห้า
เราเราเราค่อยแชร์ที่หลังได้ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยแล้วทำไมมันต้องทักมาตอนนี้วะ โอ้ยใจเย็น
<laughs>
ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
ด่านสุดท้ายแล้ว อืม อืม slideshow
เออ
presentation มา
แชร์แชร์ โอ้ย ทักอะไรมาอีก ตึดึงตึดึงรัวๆเลย นกแสบ
ครับ
เซนวิช
แต่
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวผมขอเออเข้าไปดู
กกกกก
เออแล้ว เออ แต่ไม่มีใครคอมคอมเมนต์ในใน part แรกเลยใช่ไหม
ไม่มี part ไอคลิปที่ผมลงทั้งหมดที่หลังในสัปดาห์นี้ไม่มีคนเม้นเลยโคตรโหดอ่ะ
โอ้ ผมก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมัน กลายเป็นว่าผมหน้าม้าอีก
น่ามา แม่ง ช่างมันเล่น
ช่างมันครับ ฮึบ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 จึ๊บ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  นี่ combo ครับ
อย่ายาแบบ
เย้ยอ่ะ แล้วผมจะใส่ซาวอะไรเนี่ย ผมผมไม่ได้เปิดเสียงเกมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงคุณ แค่นี้ก็แหลกจะตายแล้วเนี่ย
นี่เราเล่นเกมนี้จบแล้วเราจะแบบเราจะจบเลยไหม
โอ้ย อืมอ๋อ เราเรารอแบบคุณดังก่อนเดี๋ยวคุณเป็นผู้บุกบุกเบิกไอ้ Nightmare บวก
Nightmare บวกโอ้โหแล้วเราต้องเล่น Nightmare ก่อนนะถึง Nightmare บวกได้
<laughs> เอาเวลเก้าเก้าแบบโชว์โชว์เกมเทพอีเทพไปเลยแบบ
เออเนี่ย
บุกเบิกเกมนี้
แต่ ตรงนี้แม่งเหมือนในเนี่ยไออาร์ ชื่ออะไรวะในเคองไง
อ๋อ อาอาอาซุสะปะ
อาซึเนียวเออใช่จำได้แหละ
อาซุเนียว
ใครทักมาวะ
อาซุเนียว เอออืม
หนูไม่รู้หนูปวดขี้เออดี
รู้ครับ
มันคุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับ
วันนี้โอ้โห
โอ้โห
จำจำหน้าน้ำไม่ได้เลยเนี่ย
เจอกันอีกแล้วนะ
อ้าวมามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยอ้าวโอ้
เอาไปไหนเนี่ยอ่ะฆ่ามิโกะแบบ มิโกะมาได้ไงเนี่ยได้ข่าวมาแค่คนเดียว
โห
มิโกะไม่อยู่โลกนี้อยู่แล้ว อุ้ย skill skill เต็มหน้าจอเลย
เฮ้ยทำไม่ ตาย ปุ้ม
skill บังอ้อย
ใช่ มันทำไม่ตายไอ้นี่ไง Phantom Break ครับ
ผมไม่เคยใช้ได้ติดเลยเนี่ย Phantom Break
อืมอืม
อืมสุดไหนหวาอยู่ไหนหวา
โอ้ได้ป
โอเวอร์ไดตัวโอ้ยกระโดด ปาก
อะไรอะไรมึงอะไรแต่ตายแล้ว
วันนี้แม่งมาแบบงงมาก
ตายไป ตายไปตายไปนั่นแหละ yes
อืมเก้าร้อยสามสิบ โอ้เอานู้นดีกว่า
อุ้ย รวยรวยรวยอ้าว
อันนู้นอันนู้นโอ้ ย
ไอ้
ไม่ได้
โด
นี่เราจะเจอบอสตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับเออชื่ออะไรนะ
อ่ะลูกเบลูกเบ
เบลูกเบโอ้ยหนาว
ไม่มันมันมันไม่ใช่เบแล้วนี่มันแบบ
ทำไมแอร์เย็นจังวะ คิวลุก
เออไม่ไม่ใช่เบแล้วอ่ะมันไอตัวเบมันคือ Phantom ด้วยแหละ
เออ
เออ ผมตั้งชื่อคลิปพาเจอ Phantom ว่าคิวเบ
โอ้โหไอ้ฮู้ฮู้นี่อีกแล้ว
โอ้โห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 
โอ้ยเอามาทำไม
โอ้โห skill มั่ว โอ้โหตาย
โอ้โห โอ้ย
เสียงน่ารำคาญ
อันนี้คนไข้คนไข้เลย
ใครทักมาอีกแล้ว ทักยิ่งทักยิ่งทักยิ่งโดนแฉ
โอ้ยแอร์แอร์ดันหนาวอีก ตีเนี่ยตีเนี่ย
ช่องชื่ออะไร อ่านอยอ่ะนี่ไงเนี่ยเขากำลังม่อคนชื่อนอยนะครับ
ชิบหายกูกดผิด
โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยแม่งใครทักมารัวๆเลยวะผู้ใช้ศิลาจารึกใครวะ
ใครใครวะ
<laughs>
ใครวะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ดีนะดีนะหลบได้
อุ้ย อู้อู้
อืม
อู้
อืมอืม
อู้
อืม
เกลียดเสียงอู้
อืม
ซานต้ามาแล้ว
yes but เออ
ช่วงนี้พี่ผมไปเข้าค่ายที่ปีใหม่ครับ
เอาแล้วเยี่ยม อะไรนะ
ช่วงนี้พี่ผมไปเข้าค่ายครับ เลยว่างมาก
เหรอครับ เดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์นี้คือแบบผมจะว่างยากมากเพราะว่า มีอะไรมีอะไรไม่รู้ครับมัน ชอบชอบมีเอ่อเขาเรียกมีธุระตอนเดือนกุมภารัวๆเลยครับ
อืม
ทางเข้าค่ายเอ่ยเอ่อสอบไอ้นี่เอ่ยโอ้โหแบบ แม่งเวลาว่างแค่นี้ก็แบบจะไม่มีแล้วอ่ะ
นะครับเดี๋ยวทำใจรอปิดเทอม
ยังมีเรื่องยุ่งขนาดนี้ เออ
อาจารย์อาจารย์ เนี่ยเล่นนี้จบเล่น Nightmare ต่อเลย
ใจเย็น
เถื่อ
ใจเย็นไม่เล่นเทอเรียแล้ว
เออ Terraria เฮ้ยรอรอ รอรออะไรดีรอมีอารมณ์อะไรเงี้ย
รอมีอารมณ์โอเคต้องรอมีอารมณ์ก่อนนะครับ
ไอ The Tape ยังไม่เล่นเลยเกมผีดองอะไรไปเยอะมาก
เมื่อวานบอกจะเล่นแต่ว่าแต่ว่ามีมีใครมีใครไม่รู้ไอ้นี่นะ
<laughs> มันทักบอกว่าเอ้ยกินข้าวแป๊บนะโอก็นั่งรอมันแล้วกัน เดี๋ยวมันน่าจะกินข้าวเสร็จไวเล่นไม่น่าจะทัน
เออ เอออะไร
เออสามชั่วโมงผ่านไป
ได้ได้ข่าวตอนนั้น ได้ข่าวตอนนั้นประมาณแบบเที่ยงคืนบอกว่าเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเล่นนะสรุปไม่ได้เล่นใช่ไหม
ไม่เล่น เฮ้ยหิวกินอยากกินมาม่านี่ไง
นี่ไง
นี่ไงลุก ลุก
กินมาม่าสามชั่วโมง
เอออุ้ย
โอ
ลุก้
fuck กีเฮดก่อนเลย
ตะไบนะ ลุกอีลุกอีลุก
อยากกันอยากอยาก
อีลุก
โอ๊ยทำไมเขาโอ้
อุ้ย ลุกเบ้ไอ้ใจเย็น
แม่งหลบได้แม่งพิว
นี่ครับลุกนะครับเผื่อใครไม่รู้มันถือแอปเปิลนะครับโอ้ย
โอ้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  โอ้โอ้ fuck มา
โอ้ย
กูได้ตก
โอ้ยมันกระโดด
โอ้ยอย่ากระโดดโกง
โอ้ย
โกง โกงเหรอ
โอ้ยโอ้ย
โกงเหรอโกงเหรอ
โอ้ยกระโดดอีกแล้วโอ้ยกระโดดอะไรเยอะแยะวะ แม่งดักทาง
ไอ้
เมื่อกี้ผมมองตัวผมผิดเป็นคุณนั่นแหละงงเลยทำไมกระโดดไม่ไป
ไอ้
โอ้ย
โอ้ยระวัง นั่นแหละโอ้โหนั่นแหละครับ
เอออยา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 แม่ง
อ่าอ่าเมื่อกี้มันทำทำหน้าเหวอเมื่อกี้มันทำหน้าเหวอ
เหวอเหวอดิเหวอไปเหวอไปเหวอไปดิเหวอไปดิ
เหวอไว้นั่นแหละจะตายแล้วมันจะตายแล้วเออ
เหวอไปดิ infini ลุก infinity ลุก
เออ
เออนั่นแหละ
เออ นี่ไงเหวอเลยเมื่อกี้
ลุกไป เหวอเลย ชนะง่ายกว่า normal mode อีกนะไอ้ easy เอ้าทำไมมีนากิสองคน <laughs> งงเลย
นางงีคนหนึ่ง งงเลย
งงเลย
งงสิ
เอาเอลสวัสดี
อ้าวพี แอล
นี่ไงเอลมันรับลุกคืนแล้วบาย
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ L นะครับ
นะครับนั่นแหละอ่า spoil แล้ว <laughs> แบบจะทำหน้าม้าซะหน่อยอุ้ยได้เอลอุ้ยจริงกันเนี่ยโอ้
เอาไม่บอกล่ะ
<laughs>
และสำคัญนะครับนั่นก็คือปลดล็อก skill นะครับ
นะครับ that everyone ก็คือได้ได้ไอ้นี่ทุกตัวนะครับ
ไม่ใช่ achievement นั่นแหละครับผม
นี่เราเปิดในเรื่องให้คนดูด้วยนะ
โอเคครับเปิดเนื้อ
เพราะคนดูยังไม่เห็น
ดูนะเพราะคนดูไม่เคยเห็นเนาะโอเค
เออมามา spoil แบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยแสงสว่างเอื้อ
เฮือ เอื้อ
อ้าว
ได้นี่มาจากไหนสองคน
มิคโตะฮะมาจากไหนวะ
ในเกมไม่มีไม่ใช่ เดี๋ยวมีโคโตะมาจากไหน <laughs> มันมาจากไหนสามคนเลยเนี่ย
มาจากไหน
เอ้ย โคโคไอ
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ย
เออ
เออไอไอไอเอ็มนี่มาจากไหนวะโคอาพอพอได้
มาจากไหนเอมิมิโคโตะนี่มาจากไหนวะ แล้วนากิ
นางงี้มาตรงนี้ไหม
นากิ ใครทักมาวะ
มาอย่างนี้ได้ไง
อ่างงเลยครับมิโคโตะมาจากไหนอ่างงอ่างงสิ
ก็ใส่
อ่าเมาสิครับ
เมาเลย
<laughs> เอาเข้าสู่ท้องฟ้าเนื้อเรื่องแม่งสดใสมาก
โอ้ย แล้วจะยกเกมมีอะไรล่ะ
เราเคลียร์เกมแล้วนะครับเราได้มอนเราได้ เทรนเนอร์ครบทุกตัวทุย game over อีกแล้ว
เฮ้ยเกมโอเวอร์อีกแล้วเหรอ
ยังไม่จบเนาะ
มีมีเราได้ Phantom ไหม
เออแบบเล่น Nightmare บวกชนะได้ Phantom อะไรเงี้ยครับ
game over อีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่เราเราได้
เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนครับเนี่ยครับมีตัวได้ตัว L นะ
L นะครับแล้วก็มิโคโตะ
แล้วก็ ไว้
W
นะครับมันคือไว้
คิดเคใครทักมา
คือมันเหมือนแบบมันเหมือนแค่เปลี่ยนสีเฉยเนาะ
เออ
แค่เปลี่ยนสี
แม่ง
เพื่อ ไม่เข้าใจ
เปลี่ยนสีเนี่ยไว้มิโคโตะกับ L เดี๋ยวลองไปดู skill กันนะครับ เราเล่นจบแล้วเนี่ยกี่นาทีเนี่ย เก้านาที
สิบสี่ไอ้เก้า
อือหือ
จะได้แม่เลยเหรอ
มาลอง อ๋อ <laughs> ในแม่บวกไงรอคุณดังกัน
โอ้ยนานแหละไม่ต้องรอรอคุณเข้า โอ เอส ก่อนเนี่ยคุณผู้บุกเบิกเลยฮะ
ผู้เบิกเลยเล่นแพนทอมคนแรก โอ้ในแม่บวก
นั่นเหรอครับ
ใครทักมาอีกวะ ใจ yes yes อีนก <laughs> มาครับ
อัลบั้มรวมความนกนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
แม่งหาเพิ่มไม่ได้ ไหนดูซิไว้มิโคโตะมีอะไรบ้าง เออ
รวบรวมความนกคุณน่าจะแบบรวบรวบรวมการนกคนนกคนอื่นอะไรอย่างนี้
โอ้โห เยอะอะบอกเลย <laughs>
<laughs>
เยอะอะ
นะ อัลบั้มนก
นะครับ
นกไหมล่ะ
ถ้าใครผมโดนผมนกนี่ไม่ต้องบอกว่าผมหยิ่งนี่คือผมแม่งไม่ได้ค่อยจะตอบเพจเท่าไหร่นะครับ นะครับ แล้วแบบผมเห็นแบบคุณส่งประมาณอ่าได้ส่งประมาณสามเดือนที่แล้วนี่ผมจะไปตอบแม่งโคตรเสียมารยาทเลยครับไม่สู้ไม่ตอบดีกว่า
นั่นแหละครับ
นะครับ
นั่นแหละครับ
สามเดือนที่แล้ว โอ้ skill นี่มันดีนะไวมิโคโตะ
เออ เอาเหรอมันมันมันเยอะกว่าอันนี้คุณทดทดลองอยู่นะ
ทดลองอยู่
อ๋อ
มันเน้นตีธรรมดาว่ะ
เดี๋ยวว่าจะผมอวยนางงีต่อนะมาไหม
เออมันพุ่งได้ เงาผมจะเล่นโคกอา
<laughs>
นะต่อไปไปดู เอ แอล นะครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
นะครับ นี่ผมนี่นี่ผมต้องโชว์ไหมเนี่ยไม่ไม่ต้องโชว์หรอก
มา L ตัวชมพู L นี่เป็นนี่นะครับ เป็นผู้ถือครองเรดโนตนะครับ คนที่หนึ่ง ไม่ใช่ดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะมัน ไอ้นั่นมัน มันนั้นคนละคน เออ ชื่ออะไรวะคีระโอ้โห
นักสืบไม่ใช่เหรอ
ลืมชื่อได้ยังไง
ไอแอลมันนักสืบไม่ใช่เหรอ
เอลนั่นมันนักสืบ เออ ลืม ไม่ได้ดูนาน
ไลท์ไลท์มันคน
เป็นปีแล้ว
ไลท์มัน ไลท์มันเป็นคู่ถือครองไม่ใช่เหรอแล้วกีฬามันชื่อชื่อในวงการมัน
เออ เออนั่นแหละ แม่งลืมลืม ไอ้คีระ
เดี๋ยวคนดักนะเดี๋ยวคนดักนะ
นะครับ ยังงามิไลนะครับ
นั่นแหละครับ
นะครับ มาดูเอลนะ เป็นนักสืบนะครับ นะ ใจเย็นอย่าเพิ่งด่าผม ผมแม่งไฟได้รัวๆ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยแต่หน้าโอ้ยแต่หน้าแบบหน้าเขาในนี้นี่แบบโอ้โห โคตรแบบ โคตรขาดน้ำตาลอะ
ทำไมใครขาดน้ำตาล
แอลอะ ดูหน้าดิ
อืม ขาดน้ำตาลจริง
แอลเป็นโคตรแบบนอนน้อยอะไรอย่างงี้กินไม่พอ
เออ เมาแป๊บ
แถมแถมรู้สึกเท้าจะเป็นลาด้วย
มันสายฟาดนะครับตัวนี้
นะฮะ
เจาะเกาะแป๊บ
มันคนละตัวกันมากไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออก็ดี ไม่เอาอะเล่นโคโคอา
นั่นแหละครับ
ไงได้ Phantom ไหม
นะ โอ้เออมันมันจะได้ยังไงวะแบบ skill อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ลองลองเล่น Nightmare สักด่านไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
เอาเอาเอาตัวไหนไปเล่นดีกาวิตี้หรือนางิดี
กาวิตี้หรือไงดีแล้วแต่แล้วแต่
เออผมเล่นนาไอ้ผมเล่นกาวิตี้ก่อนแล้วกัน
อุ้ย
เออเพราะผมผมจะลองจะลองไอ้นี่ด้วยไอ้
เดี๋ยวคนดูจะได้รู้ไงว่าที่พูดตั้งแต่เริ่ม
skill ของ
part คืออะไรกาวิตี้
อ่าโอเคครับ แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เฮ้ย ใครทักแชทมาอีก
สาม
นก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเวลาผมแป๊บหนึ่ง ทำการกด skill ไปช่วยแท็บไม่ต้องได้ไม่ต้องได้โอเคมากปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ยังไม่พออ่ะ
วูบ
เคาน์เตอร์เบิร์ดไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก แน่ โอเคครับเอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะโอเคเรียบร้อย
แค่นี้แหละแค่นี้แหละจะจะรู้ไหม
นะฮะเมื่อกี้คือผมผมไปอ่าไปไปลด skill แล้วก็เพิ่ม stat ของอ่า
อ้าว
Gravity มาครับ
ศูนย์นกศูนย์เนี่ยชื่อเท่ว่ะ โอโอนก
ว่าไปไปไปดูที่เขาแนะนำมาครับเขาบอกว่า
โอโอ
ยังไม่ต้อง skill มากก็ได้กดแค่ combo กับ กับ stat มันให้เต็มก็พอ ผมได้ลองดู
เออ stat เออผมยังไม่อัพ stat เพิ่มนะเวลเก้าเก้าอัพเต็มแน่นอน Nightmare Into the Nightmare
แหม เฮ้ยเจ้าอ่ากาวิตี้ป๊อป
ไหนดูสิโอ้โหมอนเยอะมาก ไม่ใช่มันเยอะอยู่แล้วเหรอ
มันมัน Nightmare บวกไงมันแค่เยอะขึ้นแต่คุณภาพเหมือนเดิม
นี่ Nightmare ธรรมดาไม่ใช่ Nightmare บวก
นะโทษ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 
ทดทด
อืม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 
ใครทักมาอีกวะ
จริงจริงจริงๆถ้าใครถ้าใครเล่นเล่นเริ่มต้นนี่แนะนำอิซุกิก็ได้นะกาวิตี้ครับกาวิตี้โทษที
นะครับกาวิตี้นะเออเดี๋ยวผมพาไปดูกาวิตี้แบบ เดี๋ยวคนดูงงกาวิตี้อะไรกันหนาวะเนี่ย ไอ้กาวิตี้
เนี่ยกาวิตี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกาวิ
นี่นะครับ นะครับเป็นตัวเดียวที่แม่ง
ตี้ครับ
แม่งกระโปรง <laughs> กระโปรงเปิดได้เออโอ้โหกาวิตี้ไปแหละ
ใช่ครับ กาวิตี้ว่าอืม ปึ๊บโอ้โหตีทีละจอดอ่ะ
โอ้ย
เยี่ย อืมมีกาวิตี้ก็น่าอายด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบบตอนด่านที่ห้าเนี่ยผมจะเอากล้องมาซูมเลย
skill ใช้มั่วมาก เออ ด่านที่ห้า ถ่ายเอากล้องถ่ายโอ้โหอาหารเยอะมาก โอ้ได้อีกแล้วล่ะ
ฮึบ ฮึบอืม yes
มันเยอะดี
ได้ มาแล้วปุ๊บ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 นี่นะครับเนี่ยครับความ ความสะดวกของการเล่นไอ้กราวิตี้นะครับ
ครับ
ปุ๊บ
ทำไมผมจึงยืนนิ่ง
จุ๊บ ฮะอะไรนะ
แม่งทักมาตอนเล่นเยอะแยะ ตอนตีสามไม่มีใครทักเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้ผมไม่ได้หรอก ขึ้นมา yes ไป
เอฟ ซี For Shadow ที วี
<laughs> ได้ข่าวเขาเป็นรอนใน
ร้อนใน
หายไปยังวะตอนนี้
หายเลี้ยวหนึ่งแสนซับเลยครับ ตรวจสอบเลยคลิกขวาตรวจสอบ
ครับ <laughs> เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาดูเป็นสายสาย For Shadow
อ๋อฝึกไว้อะไรอย่างงี้ปะ ฝึกไว้เผื่อแบบแสนซับจริงๆจะได้ไม่ตื่นเต้น
เออ เออ
กูก็แถให้เขาเนาะ
<laughs> โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมอืม
ผมก็ลองดูแล้วผมลองดูว่าถ้าผมหาห้าสิบล้านจริงตื่นเต้นไหมอืม
yes เฮ้ยมาช่วยแล้ว
อุ้ยมาช่วยแล้วโอ้
ปุ้ม ปุ๊บอืม
ได้เวลเยอะมาก ไอ้ด่านสุดท้ายได้เวลแค่หนึ่งอย่างเนี้ย แม่งเยอะมาก
เออผมได้แค่สอง มันมันต้องด่านสามอ่ะด่านสามมาด่านสองอ่ะโอ้โหโคตร โอ พี
อืม
โอ พี ในการเก็บเรื่องมาก
ไนท์แบร์บวกไนท์แมร์บวก
โอ้ลองไหมแม่บัวโอ้ไข่แบบไข่เต็มไข่เต็มไอเนี่ยรถไฟอ่ะ
<laughs> ใครเต็มรถไฟ เราต้องตีแฟนทอมได้ดิ
ไข่เต็มรถไฟแบบไม่มีช่องว่างเลยอ่ะ
อืม ใครแบบโอ้โห
เออ
แบบโคโคอากด skill ทุกทุกวิอะไรเงี้ยครับ พุ่งยาวๆแล้วรัว
<laughs> กวาดเลนเลยคลีนอัพ
ไอ้นี่อะไรไอ้ infinity นี่แบบกระกระโดดบวกตีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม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 นั่นแหละครับ ลาก่อน หวัสดีลุงหวัสดีไอ้แก๊งนักเลง
อืม
ลุงมานี่สิลุงโอ้ถุยน้ำลายไอ้เด็กเวร
ไอ้ลุงนี่นี่หว่าลุงโด
เอาลุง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 มาเคียวมาเคลียร์หนู
มันติดอะไรที่หัวเนี่ย
อะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้
มันติดอะไรที่หัว เอ้าเพอโด
มันติด
ที่เกมนี้ผมชอบลื่นครับเวลามีครั้งหนึ่งนะผมแบบจะตีตีไข่แล้วเอาอาหารให้คุณชมนะครับเออแล้วลื่นเก็บเอง
เอ้ย
อุ้ยลื่น
มือลื่น
มือลื่น skill แม่งเลย
เพื่อ ใจเย็น
<laughs>
ปึ๊บอืม
skill skill พังรถพังรถ
พังพังรถได้เวลนะครับ
โอ้ยรถไปแล้วรถไปแล้ว ไม่
เด็กไล่ตีเด็กไล่ตีรถ
ไล่ตีรถ ถ้าใช้ตัวตีแรงๆน่าจะได้นะครับ
นะครับอุ๊บอืม อู้ใจเย็นใจ เฮ้ยลุงมันวิ่งได้ด้วยนี่
อ่ะลุงวิ่งได้ด้วย เออใช่มันวิ่งได้
เออวิ่งได้ได้ โอเค ผมเป็น Nightmare แล้วแล้วมันไงวะ วิ่งวิ่งได้แล้วไง
ไนแมร์ไง แบบกลัวโอ้ยไนแมร์วิ่งได้อ้ากลัวจังเลย
วิ่งวิ่งมากอดอ่ะแบบแบบไอ้ลุงมัดกล้ามไง
เอ้ยลุงนักกล้ามแบบมันวิ่งได้จะเป็นไงเนี่ย
โอ้ยอืมทำลายรถไฟเอ้ยไม่ใช่ทำลายมอเตอร์ไซค์รถไฟ ทำลายรถไฟ
ทำลายรถไฟ รถไฟพุ่งมา
เออพูดพูดถึงพูดถึงช่วงนี้ผมติด ผมติดการแกล้งเพื่อนมากเลยครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวเออผมเห็นเกลือที่ Family Mart มันเก้าลดราคาเอ้ยน่าจะน่าจะไม่ลดนะน่าจะเป็นยังไงแล้วประมาณกระปุกหนึ่งแปดบาทอะ
โอ้ย โคตรถูก
ใช่ไหมแล้วแล้วแล้วทีนี้ผมผมเลยซื้อซื้อมาไว้แล้วเอาเอาไปไปที่โรงเรียน นะครับปรากฏว่าใส่ใส่น้ำกันมันเลยครับ
อื้อหือน้ำ เกลือ กินเกลือกันเลย
กินเกลือกันนะครับ
เออผมคิดถึงเพื่อนที่โรงเรียนผมเลยครับมันมันพกเกลือโรงเรียนครับมากินเป็นอาหารว่างครับ
อ๋อแต่ของผมแต่ผมผมไม่กินเป็นอาหารทานว่างครับผมแบบแกล้งแกล้งเพื่อนเป็นอาหารเป็นอาหารว่างครับ
ถ้าเอาไปเอาถ้าเอาไปให้เพื่อนผมกินนี่แบบแม่งแม่งไม่ไม่รับไม่รับรสเลยครับเออ เป็นคนติดเกลือ
เกือบเกือบเกือบโดนตบฮะเอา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 ไปให้เพื่อนกิน
คิดว่าเป็นน้ำตาลแหละ
ไม่ครับเกลือแบบกินปุ๊บมันมองซ้ายมองขวาแล้วแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ถุยเลยครับ
ทุย อร่อยเลยน้ำเกลือ
จีเอ็ม เฮ้ยกระโดดนั่นแหละรู้รู้รู้
จี เอ็ม โอ้ย
รู้แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ข้ามเหรอ น่าจะแบบด่านนี้สู้กับเอลแทนอะไรในแม่บวก
ไปนะ เออเนาะ
แล้วตอนจบสู้แพนทอม
ตัวแฟน
<laughs> ยังไม่จบเลยอยากจะสู้แพนทอมไม่ได้
เออ game over อีกไหมเนี่ย
game over ไปไหนเนี่ยจะจะให้เล่นยังไงฮะ
เออ
ฮะจะให้ทำยังไงเนี่ยต้องช่วยช่วยกันนะ
โอ้
ฮะต้องช่วยช่วยกัน ไอ้ย มันต้องช่วยช่วยกันนะนะ
โอ้ยมันไปโอ้โห โอ้ตายละ กวาดกวาดกวาดเลนกวาดเลนกวาดเลน
ดูเลือดตัวเองแล้วแบบ เลือดตัวเองโคตรเยอะเลย
โอ้ยชักกิ้ง ดักเกิลลอลิงโอ้โหแล้วมันโอ้โหมาเตะอีกแป๊บนึงเสียงนี่มั้ง
โมเวโร โอ้ย
ดักเกิลลอลิง
เจงเกิลสปิน
โอ้โหอิว
ผมบูชายันตัวเองแป๊บ
เออ โอมุนคุณคุณไปคิวก่อนนะได้
ช่างมันแม่ม จังเกิลริง
โอ้โห
โอ้สเปซวอลอีกแล้วคนฮิตเล่นเนาะสเปซโอ้ย ตีแม่งเลยเอ้ยเอ้ยขอลัดเอ้ยนั่นแหละลัดเออลัด
สเปซอะไรนะ เอออ่า
ตีพร้อมกันเลย อุ้ย
อ่า
อุ้ย
ไม่ได้สักเหรียญ No
No
เจ็ดเคลียร์ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
ก็ไม่ได้ยากมากมายนะแต่เลือดเรานี่แบบจะหมดแล้วนะครับ แค่ด่านแรกก็เนี่ยยากมากไม่ยากเลย
<laughs> ไม่ยากเลย
เวลขึ้นเท่าไหร่นะโอ้โหสองเวล
ตายแล้ว
ไงต่อ ทำไงต่อ
กลับก่อนไหม
กลับก่อนไหม ฉันขอให้เธอหยุด ก่อนได้ไหม
กลับ
ก่อนจะสายไป
ไป
นี่คุณว่างตอนไหนเนี่ย นี่ผมปิดคลิปไปแล้วใบแจ้อี
รู้อ่ะ
แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ